อย่าตัวเท่านั้นน่ะอย่าตัวเท่านั่น ไต่งามๆขึ้นไปอยู่น่ะ
ตัว มีอย่างไรแม่เต็มครับขึ้นไป
นั่น นั่น นั่นน่ะ
อืม
ไต่งามๆขึ้นไปน่ะ
ครับ
อย่าตัวเด้อปู
50
ข้างใต้ก็ยัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ เมื่อนี้พ่อกลแม่เหมอเพิ่นสิพาไปขอเด็ก อยู่ ต้นกระเดาใหญ่ครับ FC ครับเพราะว่างวด ก้อนๆผุนนะครับเนาะไปขอ ได้12งวดที่มันออก812นะครับ FC ครับก็ได้12มานะครับเนาะ FC ครับเมื่อนี้เพิ่นก็เรียกว่าภูมิอยู่หันมีลูกแก้วลอยขึ้นนะครับเด้อ เพื่อ นั่นก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ขอเลขจากต้นกระเดาใหญ่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับ FC ครับไปตาม พ่อไสวพารวยไปผู้เฒ่าพารวยไปครับ FC ครับ ครับ FC ครับกะ ต้นกระเดาใหญ่อยู่ข้างห่างหน้าเพิ่นครับ FC ครับมองหันเพิ่นว่าลูกแก้วเคยมาลงอยู่หันนะครับเนาะได้ ลงอยู่หันแหละเพิ่นก็มาขอว่าผู้มานอนอยู่นี่ก็ได้เป็นประจำนะครับเด้อ FC ครับ จังไดก็ไปสอบถามพ่อกดก่อนเนาะครับเนาะ ว่าต้นนี้ เคยให้โชคมาจะเครือแล้วเนาะครับเนาะ FC ครับ ตามแอดไปครับ สิได้ตัวใดนะครับเด้อ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเนาะครับเนาะ ขึ้นบุญสัมพันธ์กันบ่ ได้บ่ครับ FC ครับ เพิ่นสิเอาทางไหนต้นนี้ใหญ่เด้อครับพี่ครับกระเดาต้นนี้ บ่ธรรมดา เดี๋ยวคุยกับพ่อกลจะข้าวก่อนครับพี่ครับ เอาคุยกับพ่อกลจะข้าวก่อนเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับตรงนี้ก็เห็นว่าเคยมีโชคทีหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดมาเอาก็ได้12ตัวเดียวครับพี่ครับ งวดนี้มากคือเห็นแปลกผู้ แต่บ่ทันถากก็เห็นแล้ว เอา เพิ่นติดรูปแป้งนะครับเด้อ FC ครับ
ว่าปอกเขียนกันเนาะ ที่มาตั้ง โอ้สามตัวเลย มา
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่เหรียญทวงศรีเด้อมาขอสู่ขอไส้นำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่ อันแม่นอยู่นำหมู่นี้ ก็ให้ลูกหลาน ได้โชคได้ลาภบอกโชคลาภให้ลูกให้หลานได้แม่เด้อ
นี่มันก็เทวดาอยู่นี่
เทวดาอารักษ์ก็ได้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่เทพเจ้าเราเทวาเทวดาอารักษ์สิงสถิตอยู่
กกกระเดาใหญ่นี่ละ
ที่ต้น กระเดา ให้ลูกให้หลาน ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน สร้างน้ำทำบุญลูกหลานก็สิส่ง กุศลผลบุญไปให้ ตัวกันให้ลูกให้หลานโชคหมานงวดสิมาในวันที่1พฤศจิกายนนี้ เด้อปู่ย่าตายายก็ได้ บอกตรงๆอย่าปิดอย่าบังให้ลูกหลานลูกหลานทาง บ่หูจักหยัง คือไม่เป็นปีกเลยปึกคือหยังนี่เด้ ให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเด้อให้ลูกให้หลานโปรดภายลูกหลานเด้อสาธุสาธุ
ว่างบัดเหยียบ
ขันหาผู้ขาบูชา บูชา
เหยียบลงไปเลย
ถึง ถึง
เที่ยงหมู
บ่เที่ยงดอกเท้า
คนลูกแป้งเอา
เด้
อืม
เอาตั้งดีๆค่ะ มันรูปทั้งที่พอรูปคืน
เนาะ
รูปคืน เห็นเป็นตนเป็นตัวเด้ออย่าปิดอย่าบังให้ ลูกหลานมันซื้อคือไม่แป้นปีกเลยนะปึก
พ่อว่าทำ
ปึกหลาย
อืมเอาแล้วพอ ขาวคักแล้ว อืม
ถากออกหน่อยโพด
หน่อยเลย
หลายอยู่
บัด
เอา ถ้าเบิ่งครับ FC ครับมา
เอาเพื่อนหน้าเพื่อนแม่
อืม
ตั้งน้ำ
น้ำเด้อตายายเอ้ย ปู่ย่าตายายเด้อ ฝากไปทำแม่นางหน่อยธรณีเด้อให้ฮอดให้ถึงให้
ตั้งให้เพิ่นเบิ่ง
ให้ลูกให้หลานสุขๆหมานๆเด้อ อย่าเป็นเศรษฐีหนาไม้ยังว่า
อืมอยากเป็นเศรษฐีนะไหมติแม่
จ้า
อืม ลองมึงเทียเป็นเศรษฐีเป็นจังไดติ้
โปรดภายเด อจ้าเศรษฐีเป็นจังไดเศรษฐีผู้ขายอยากหูจัก
อืม อืม บ่เคยเป็นจักเทียให้เป็นจังเบิ่งจักเทียแหน่เป็นจังได
บ่เคย เบิ่งจักเทียแน่
อืม
อยากเป็นเศรษฐีหนาไม้
เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ FC ครับว่าแม่มือเพิ่นสิเห็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ไอ้ตัวแทะ
เห็นจักตัวแม่
โอ้เห็นหลาย50กับแมน350
อืม
350อันทั้งเทิง80
อืม
350 เอ้ยแม่สามแม่
เออ
350แม่
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
แม่นบ่พอ
อืม
สามเห็นชัดเลยนั่น50น่ะ
อืม
เอาเจ้าสิตีเป็น เป็นศูนย์หรือสิตีเป็นเก้าเอานั่น
โอ้ยแม่นอีหลีอ่ะ
นั่นน่ะ
อืม
350
ครับ
ขันมาเพิ่งตัวใหญ่ๆทั้งนี้
เออ
ทั้งใต้นี่0 0 5 7โอ้0 5 5หยังเอา
แม่เบิ่งคักแม่ตัวใด
นี่
ตาบ่เห็นหรอก
นี่แม่ศูนย์
อืม
เออสิตีตัวนั้นเป็น3 3 5น่ะ035นี่อยู่ต่ำๆนี่แม่เฒ่า อยู่ต่ำๆแต่ว่าอยู่ทางเทิงนั่น
เออ
อยู่ทางเทิงเนี่ยก็เห็นเป็น80เออนั่นแม่นบ่พอไหว
ยากแล้วผมบ่นี่
นี่มองนี่
ให้แม่เบิ่งแล้วเนาะ
นี่มองนี่เป็น350
อืม
นี่เห็นไหม นี่นี่สามนี่ เนี่ย สามมันยักมันมาจังสี่ยักมาจังสี่แล้วนะหาขึ้นไปหันนันหางเลยค่ะอันนี้
อืม
คันตีเป็นศูนย์
อืม
หรือสิเป็นเก้าบ่ นี่
อืม
มันมาจังสี่
เออ
นี่หรือสิเป็นเก้า
ให้แม่ตีเอาแล้วแม่เห็น
เออนี่ละ คอยตีเบิ่ง350
อืม อ๋อ
350
ครับ
มาทางใต้ก็ยังมาเป็นอีก
เออ
ยังมาเป็น0 0 035อีก
เออ
นั่นนี่พอ
โอ้มันเป็นตัวเดียวกันแต่กลับไปกลับมา
035 จ้า กลับไปกลับมา035อันนั้น350
อืม ครับ
เออนั่นน่ะเห็นป่ะน่ะ
แม่ซี่ให้เบิ่งในอยู่ตรงไหน
อันนี้
เอาไม้ชี้อย่าเอามือ
อืม
ตี
จ่อหลาย
อืม เออนั่นแหละแม่ เทียนนี่แม่ธูปนี่หางธูปนี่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 แม่
อันนี้อะไร
เออดึงธูปอยู่อ่ะ เออ เอา
อันนี้ที่เป็น350
ครับ
อันนี้ที่เป็น05อัน035นี่
โอ้แต่ว่าตัวเดียวกันอยู่หันกลับไปกลับมา
ตั้งแต่นี่ ตัวเดียวกันอยู่ นี่เลขศูนย์ตัวใหญ่เด้นี่
ครับ
นี่เลขศูนย์นี่เลขศูนย์นี่เลขสาม
อืม อืม
นี่เลขห้า
อืม เห็นชัดมั้แม่
แมน
อืม มีตัวเดียวคือกลับไปกลับมาอยู่หัน
จ้า035
อืมครับผม
0 035แล้วอันนั้นที่เป็น350
อืม เออมันเป็นตัวเดียวกัน
จ้า นี่แม่เลขศูนย์แม่ข่อยว่ามันเลขศูนย์ตัวนี้แหละ
ครับ อืม
อันนี้เป็น80นี่
เออ
ยูซื้อนี่จะเป็น 80 นี่80คักๆเลยนี่เลขศูนย์
ครับผมอืม
ตัวบางใหญ่นี่
อืม ครับผม
นี่อันนี้เป็น8อันนี้เป็นศูนย์
อืม เอา ได้สามตัว ครับ
350นั่นน่ะ
350ตัวเดียว
เออ350ทางใต้ก็ยังมา 035เอ้าอย่าตัวเท่านั้นน่ะอย่าตัวเท่านั่น
ครับ ดู
ไต่งามๆขึ้นไปอยู่น่ะ
ตัว มีอย่างไรแม่เต็มครับขึ้นไป
นั่น นั่น นั่นน่ะ ไต่งามๆขึ้นไปอยู่น่ะ
ครับ350
จ้า350อย่าตัวเด้อปู
50
ข้างใต้ก็ยังเป็น035นี่ยังเป็น035นี่นี่เลขหาได้อนี่ นี่เลขหา
มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้า แต่ว่าตั้งเทิงข่อยว่ามัน80นั่นน่ะ มันสิเป็นลางหรือบนบุ อย่าตัวเด้ออย่าตัวลูกตัวหลานเด้อลูกหลานทางซื้อ ปึกคือไม่แป้นปีกนี่เด้เทวดาเด้ย ผู้ใดสิว่างมง่ายก็ว่าเท่านั้นล่ะ
อืม
จักสิเป็นลางหรือจักสิเป็นบน
ครับ
แต่ว่า พอไหวเห็นตัวใด
โอ้ยบ่หันบ่นเบิ่งเลยแม่ก็เห็นแต่แม่เบิ่งเอาหั่นแหล้ว แม่เห็นตัวใดตัวเดียวกันนี่ละเห็นก็ได้ มันบ่เป็นตัวอื่นหรอก ครับ FC ครับเห็นตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ เพราะว่าผู้ใดเบิ่งก็เห็นก็แล้วเนาะ ได้ก็ได้ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
จ้ะ
ให้แม่เสมอผู้เพิ่น มีเส้นนะครับได้เบิ่งเอาครับ FC ครับ ต้นสะเดาใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดก้อนนี่มาขอได้ตัวใดก่อนพ่อกล อันที่ต้น
มัน512
512
512เข่าสองตัว12บ่พอ
เขา12
ครับผมงวดนี้
ที่ว่าผิดจำบ่นั่นนะ
ครับงวดนี้ได้
ศูนย์มีแน่นอน
350เนาะแม่เนาะ
จ้าศูนย์มีแน่นอน
แต่เด่นสองตัวก็มี 35มี30
จ้า
50ครับ FC ครับในกลับเอาเด้อครับเด้อ
จ้าศูนย์มีแน่นอนกลับเอา
FC ครับเอาครับที่ต้นสะเดาใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้า คุณจะเดาใหญ่
ย้ำ
ให้แม่เสมอดัง
โอ้สาธุสาธุเนาะ
ดัง
ครับผม ให้ดังๆเนี่ย
ให้มีชื่อเสียงดัง
ครับ
ไกลแน่ ได้ไปเป็นแอดมินนำพ่อใหญ่ไหวแน่
<laughs> ครับผม เอาครับผมที่ต้นสะเดาใหญ่มือนี้เนาะครับเนาะวันที่26เนาะแม่เนาะ
26ค่ะ
กับ26ตุลาคม2566ขอโชคที่ต้นสะเดาใหญ่ เคยให้มากคักๆครับ FC ครับคือ1512แต่เขาสองตัวนะครับเด้อ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ปังปัง
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผมปังปังแม่บอกนะครับนะรวยรวยรวยวันที่1 พฤศจิกายน
แม่นแม่นปังปัง จ้า วันที่ 1
2566ครับ FC ครับ
จ้า เฮงเฮงปังปังดังดังปังปัง
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ครับ